โอเคนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิป ตอนนี้ผมได้สร้างกลุ่ม Discord ของตัวเองมาแล้วนะครับ กลุ่มนี้มีไว้เพื่อให้ทุกคนนะครับผมมาพูดคุยหรือแลกรถซื้อขายรถอะไรกันได้นะครับผม
และบางทีผมก็นำมาแจกรถด้วยนะครับผม มีแต่รถดีๆอ่ะ
สำหรับคนที่อยากเข้าเนี่ยผมสามารถกดลิงก์ได้คลิปนี้ได้เลย โอเคไม่เป็นการเสียเวลาไปดูคลิปกันเลยเลย ชุบ โอเคนะผมกลับไปชมผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่ในเกม
Car Parking เช่นเดิม
และวันนี้ครับผมเราอยู่กับ Rolls-Royce นะครับผม นี่ เรื่องตอนนี้ผมก็มาสอน วิธีปิดฝากระทุนเนี้ยผมหรือ ฝาอะไรนะฝาผ้า เรียกว่าฝาอะไรช่างมันเถอะ ปิดฝาข้างบนน่ะปิดฝาข้างบน พูดเสมือนขวดนะครับง่ายคือปิดกระทุนเนี้ยผม ซึ่งหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะเพราะว่าปกติเนี่ยผมถ้าซื้อ Rolls-Royce มานะครับผมมันจะแบบว่าเปิดกระทุนไว้อยู่แล้วนะ ซึ่งก็วันนี้ผมก็เลยมาสอนนะเพราะหลายคนก็แบบมีคำถามมาแบบว่า ยังไงวิธีปิดฝากระทุนนี้ผมที่ผมว่าเคยถ่ายเป็นคลิปแล้วก็มีคนถามมาเยอะแยะเลยเนี่ยผมเลยจะมาทำในคลิปนี้นะ ซึ่งหลายคนจะสงสัยว่าเอ้าทำไม หน้าผมมันเป็นขนาดนี้เนี่ยผมหน้า Rolls-Royce เพราะว่าผมขึ้นตึกมานะแล้วมันก็ข่วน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 เนี่ยผมง่ายคือเหมือนแบบ ไบอันโคคอนเนอร์ตอนที่แบบภาคแรกๆอะโตเกียวดริฟต์เนี่ยผมที่มันขึ้นมา ตอนนั้นขับที่ตอนนั้นเนี่ยผมขับซีเวียของ ฮานเนี่ยผมเอเซีย S15 นี้ผมขับแบบ ชนเต็มอะ เละเลยนะผมตอนนั้นตอนนี้
ผู้หญิงเต็มไม่ผ่านผู้ชายอย่างพี่ได้ไง
ผมก็เละเหมือนกันโอเคนี่ผมเพื่อไม่การเสียเวลาไปเริ่มกันเลย เฮ้ยผิดทาง เอา บูนโอ้โหรถพังไม่แรง ตูมเรียบร้อย โอเคเนี่ยผมไป ให้ทุกคนเนี่ยผมออกมาแล้วเข้าไปที่แต่งรถเลย คลิปนี้อาจจะสั้นๆนะ <laughs> แล้วให้ทุกคนเนี้ยผมกดมาซื้อตรงเนี้ย เห็นปะที่เป็น 90 คือมันต้องใช้ คอยซื้อเนี่ยครับผม ซึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยคอยมันเอามาอย่างไง ก็สามารถไปดูคลิปนี้ได้เลย นี่ครับผม ซึ่งทุกคนซื้อมาปุ๊บ มันจะติดเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยครับผม เห็นไหม นี่สีดำๆ ถ้าออกก็กดผิดเหมือนนี้นะครับผม กดถูกนะครับผม โอเคเนี่ยผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้เพียงเท่านี้เนี่ยผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว
See you.
ไม่ใช่พ่อใช่แม่กูไม่ไว้ใจ ตอนนี้เอาไซเมอร์จำใครไม่ได้แล้วกูลืมเองลูกเองพอดีเอาไซเมอร์ไม่ต้องการคนอื่นบ้ามาบ้ามาสายสักมันทะลอกเหมือนใจสไตล์อย่างกับดีไซเนอร์แกกูไม่คงไม่ได้ละมุน now เขาว่ากูบอลแต่คำพูดกูนั้นไม่เคย